สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Dungeon Fighter Duel ในช่วง Open Beta นะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาตั้งแต่ ก่อนจะเริ่มเล่นเกมเลยด้วยซ้ำซึ่งปัญหาคือว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถที่จะหาตัวโหลดได้จากเครื่อง Play 4 หรือว่า Play 5 ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทางทีมพัฒนาเนี่ยทำไมก็ถึงว่าไม่ใส่ตัวโหลดเอาไว้ให้ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย โดยส่วนตัวผมนะ ผมก็ได้จากผ่านทาง คนที่ทิ้งข้อความไว้ตาม Twitter อะไรพวกนี้ที่เขาโพสต์ไว้วิธีแก้ปัญหาก็คือ ให้ไปเปิดแอป Play Store ในคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือก็ได้ แล้วก็ไปกด Add Library ไว้แล้วก็ไปโหลดเอาทีหลัง ซึ่งมันก็น่าแปลกใจนะที่ว่าคนที่แก้ปัญหาให้เราเนี่ยก็คือเป็นผู้เล่นในชุมชนเอง เป็นคนใน community ไม่ใช่ทางทีมพัฒนาที่มา support เรื่องพวกนี้กับเรา ทีนี้โดยส่วนตัวหลังจากโหลดเกมมาได้แล้วเนี่ยก็พยายามเปิดเล่นดู ปรากฏว่าเปิดไม่ได้ก็ขึ้นเป็นจอสีฟ้าแล้วก็ขึ้นว่า code error อะไรสักอย่าง ซึ่งหลังจากไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการตั้งภาษาของเครื่อง เช่นเคยครับ คนที่บอกผมก็ไม่ใช่ Official ก็เป็นคนใน community เช่นเคยว่าต้องไปปรับภาษาของเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งคนที่บอกผมเนี่ยไม่ใช่บอกผมคนเดียวนะ บอกหลายๆคนปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นกับหลายๆคน ก็คือคนที่บอกเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนสเปนนะแล้วก็ตั้งเครื่องเป็นภาษาสเปน แล้วก็แน่นอนว่าเล่นไม่ได้ พอเล่นไม่ได้เขาก็ ลองพยายามดูว่าจะทำยังไงถึงจะเล่นได้ ก็ลองไปปรับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปคิดยังไงเขาก็ไปปรับภาษาในเครื่องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เล่นได้ก็เลยมาบอกพวกเราต่อ ก็ต้องขอขอบคุณคุณคนนั้นเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมสามารถเล่นเกมได้ หลังจากที่เข้าเกมได้แล้วเนี่ยก็จะมีโหมดหลักๆอยู่ 2 โหมดก็คือออนไลน์กับ Collection สำหรับ Collection เนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งอวตาร ชื่อที่ใช้ในเกม แล้วก็พวกเซตค่าต่างๆ เอาไว้สำหรับ display อะไรพวกเนี้ยเอาไว้โชว์เวลาออนไลน์ ส่วนการเล่นออนไลน์เนี่ย มันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าบางคนสามารถเข้าล็อบบี้ได้ บางคนก็ไม่สามารถเข้าล็อบบี้ได้ คนที่ไม่สามารถเข้าล็อบบี้ได้เนี่ย ทางทีมพัฒนาเนี่ยเขาก็มีของรองรับนะ ให้คุณเนี่ยเล่นกับบอทไปก่อน ซึ่งก็จะสุ่มทั้งตัวละครที่เราใช้แล้วก็สุ่มทั้งบอท สำหรับผมเนี่ย ค่อนข้าง 50-50 เพราะว่า ก็คือว่าดีกว่าไม่มีอะไรให้เราทำไง คือว่าเอาบอทมาให้เราเล่นเนี่ยก็ยังดี แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับดีมาก เพราะว่าเราไม่สามารถเลือกตัวละครได้จะเป็นการสุ่ม แต่ถ้าในคิดในแง่ของนักพัฒนาเกมเนี่ยเขาก็คงอยากให้เราได้ทดลองตัวละครหลาย ๆ ตัว ซึ่งเราก็เข้าใจเขานะ ก็ถือว่าข้อนี้แบ่งรับแบ่งสู้กันไป ก็ไม่ได้ผิดพลาดหนักหนาอะไร คือไม่ใช่แค่ส่วนคนที่ไม่สามารถเข้าล็อบบี้นะ คนที่เข้าล็อบบี้ได้ก็ยังมีปัญหาสำหรับบางคนเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ในล็อบบี้ หรือว่าหนักหน่อยก็คือว่าบางคนเนี่ยใช้เครื่องเล่นเป็น Play 5 ใช่ไหมแต่ว่าจอยโยกเนี่ยยังเป็นของ Play 4 อยู่ ซึ่งหลายๆเกมเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถเอาจอยโยกของ Play 4 เนี่ยมาเล่นบน Play 5 ได้ แต่ว่าตอนนี้เกมตัวเนี้ยยังไม่สามารถทำได้ ก็มีหลายคนนะที่ก็โวยๆกันมา ก็ต้องไปเปลี่ยนไปใช้จอยธรรมดาเล่นแทน อีกหนึ่งสิ่งที่ถูกร้องเรียนแล้วก็โวยกันมากก็คือว่าเกมไม่มี Training Mode ให้เล่น คือในปัจจุบันนี้ Training Mode เนี่ยมีความสำคัญมากในช่วง Open Beta หรือว่า Test Beta อะไรพวกนี้ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นหรอก มันแค่ Open มันแค่ test ทดสอบ มันแค่เป็นช่วงที่เขาให้ลองเล่นดู แต่เอาจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยก็อยากมีประสบการณ์ที่ดีในการเล่น และหลายคนเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมแบบจริงจังนะ เราต้องเข้าใจว่ามันมีคนที่ทั้งจริงจังและก็ไม่จริงจัง โดยเฉพาะพวกที่จริงจังเนี่ยเขาก็อยากจะทดสอบว่า เกมเนี่ยมันแต่ละตัวละครเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง มีความสามารถอะไรยังไง Special Move กดยังไง แต่ว่าทางทีมพัฒนาเนี่ยไม่ได้ใส่มา คนพวกเนี้ยตัวผมเองก็เหมือนกันก็รู้สึกว่า เอ้ยทำไมสิ่งที่คุณควรใส่มา คุณไม่ใส่มา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ เกมที่ทดสอบไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น King of Fighter Guilty Gear เขามีกันหมดนะ ซึ่งคุณออกมาทีหลังเนี่ย การที่คุณไม่มีโหมดพวกนี้ก็คือ มันทำให้เรารู้ว่า การที่คุณเปิด Open ครั้งนี้คุณยังไม่พร้อม คุณพยายามเปิดเพื่อ อาจจะดึงผู้เล่น หรืออาจจะ ทดสอบกระแสระหว่างคุณกับอีกเกมหนึ่งที่เปิดพร้อมกันอย่าง King of Fighter อันนี้ผมคงหาคำตอบไม่ได้ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดแน่นอน ซึ่งการเปิด Open Beta ครั้งนี้ส่วนตัวมองว่าเป็นการเปิดที่ค่อนข้างฉุกละหุก ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีโหมดต่างๆ มารองรับมากมาย แล้วก็เขาใช้วิธี โพสต์ ตารางท่าตาราง Special Move แล้วก็คุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยในเว็บไซต์ ให้ผู้เล่นเนี่ยไปหากันเอง ซึ่งตรงเนี้ย ค่อนข้างจะลำบาก คือคุณจะต้องเปิดแอปไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วย บางคนก็โอเค แต่บางคนก็แบบติดพันอย่างเงี้ย เปิดเกมมาใช่ไหม คุณไม่มีโหมดฝึกสอนไม่มีอะไรเลย ก็คือว่าคุณต้องไปเล่นสดกับ CPU หรือไม่ก็ อย่างผมเนี่ยมาถึงก็เจอกับคนเลย เพราะว่าเข้าในช่วงที่สามารถออนไลน์ลื่น มันทำให้อะไรทำให้เวลาคุณเล่นจริงเนี่ยคุณไม่มีโอกาสได้ลองเลยว่า ปุ่มนี้เป็นอะไรโจมตียังไง ใช้ทำอะไรได้บ้าง คุณรู้แค่ชื่อท่ากับวิธีกด แล้วเวลาคุณไปเล่นจริงเนี่ยคุณก็เอาจริงๆอ่ะผมก็โดนยำเละเทะอ่ะก่อนจะรู้ว่าไอ้ปุ่มนี้มันทำอะไรได้ ปุ่มนี้มันใช้งานยังไง แล้วก็กว่าจะจำได้นะคืออันนี้ใช้ได้แล้วเนี่ยบางทีก็ลืมนะ ต้องเล่นไปสัก2-3ตาอย่างเงี้ยกลับมาจำได้ว่าอ๋ออันนี้มันเป็นท่านี้นะท่านี้นะ คือสำหรับพวก Special Move ต่างๆเนี่ยมันยังลองผิดลองถูกได้ใช่ไหมแต่กับ Awake Skin เนี่ย คุณไม่สามารถที่จะลองผิดลองถูกได้ เพราะว่า Awake Skin เนี่ยมันจะเป็น buff ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องการรายละเอียดต้องการข้อมูลต้องการ detail เป็นตัวหนังสือบอกว่าแต่ละท่าของแต่ละตัวละครเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งคุณให้ไปเปิดในเว็บเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่สะดวก โอเคครับ ก็สวนกันไปเยอะแล้วในสิ่งที่ไม่ดี ทีนี้ก็มาดูในแง่ของ gameplay กันบ้างว่ามันเป็นยังไง สำหรับการโจมตีของเกมนี้ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภท ได้แก่ A กับ B skill แล้วก็ MP skill สำหรับ A กับ B เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกติทั่วๆไปนะครับ ก็ถ้าเทียบกับเกมอื่นก็ประมาณว่าเป็นการโจมตีเบาโจมตีหนักอะไรประมาณนั้น ส่วน skill อันนี้ก็จะเป็นท่า ซึ่งวิธีใช้คือกดปุ่มเพียวๆ skill เพียวๆ อย่างในของ PlayStation เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม O แล้วก็มีการกดร่วมกับทิศทางก็จะได้ท่าที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเจ้า skill ตรงเนี้ย ก็จะไม่ใช้ค่า MP ใดๆนะ ก็จะเป็นการกดฟรี ซึ่งค่อนข้างจะสำคัญมากตรงเนี้ย เพราะว่าตัวไหนตัวละครไหนที่มี skill ที่แข็งแกร่งตรงเนี้ย อย่างเช่นพวกที่มีโจมตีระยะไกลๆเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่าสามารถใช้ได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่เสียอะไรเลย ส่วน MP skill นั้นก็จะเป็นท่าที่ ใช้แล้วเสีย MP สำหรับท่าพวกเนี้ย โดยคุณสมบัติเนี่ยจะดีกว่าท่า skill เปล่าๆ เพียงแต่ว่าจะต้องใช้ MP ไงใช้ MP ในการใช้งาน ซึ่งก็จะใช้ได้ไม่บ่อยครั้งนัก ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็สำคัญทั้ง2อย่างนะก็ต้องเลือกใช้ผสมผสานกันทั้ง skill ปกติแล้วก็ MP skill เท่าที่สังเกตนะตัวละครไหนที่มี skill ที่ดีก็คือว่ามีระยะที่ยาวหรือว่า สามารถ teleport อะไรได้ประมาณเนี้ยจะค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าสามารถเดินเกมได้เรื่อยๆทำให้มี nature เกมที่ได้เปรียบตัวละครอื่นอย่างมาก แต่ไม่ได้บอกว่ามันเก่งกว่านะ เพียงแต่ว่ามันเล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะได้เปรียบ แต่ตัวละครอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะสู้ได้ หากคุณรู้ match up อะไรประมาณนี้ นอกจากการโจมตีพื้นฐานทั้ง 4 แล้วเนี่ยก็ยังจะมี Awake Skill อีกสำหรับ Awake Skill เนี่ยก็คือการเปิด buff ซึ่งมันจะทำงานเมื่อเลือดของคุณเนี่ยลดลงเหลือ 30% ลงไป ทีนี้เกี่ยวกับ Awake Skill เนี่ยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งคุณก็ต้อง ไปเปิดดูนะตามเว็บไซต์เนี่ยว่าตัวละครที่คุณใช้เนี่ยความสามารถของ Awake Skill เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง นอกจากนี้เวลาที่คุณเปิด Awake Skill แล้วเนี่ยคุณก็ยังสามารถใช้ท่าไม้ตายสุดยอดได้ก็คือ ถ้าเป็นของ PlayStation ก็กด R2 ก็คือเป็นปุ่มที่คุณเซตเอาไว้นั่นแหละปุ่ม Awake Skill ที่คุณเซตเอาไว้ก็สามารถใช้ท่าไม้ตายออกมาได้ ส่วนเรื่องการป้องกันหรือเทคอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีคลิปสอนออกมาแล้วเป็นคลิปสั้นๆของทางทีมพัฒนา ซึ่งก็ไปเปิดดูเอาได้ใน YouTube Official ของเกมนี้นะครับ ผมก็จะไม่อธิบายอะไรซ้ำ เกี่ยวกับ balance ตัวละครหลายๆตัวละครเนี่ย มีความโกงอยู่ คือเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก มันเป็น เรื่องธรรมดาของการทดสอบช่วงแรกๆ อย่างเช่นมีการทำ Infinity Combo ของอาชีพ Grappler ซึ่ง ไม่ใช่แค่นี้นะมีอีกหลายตัวละครนะที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเกรียนเกินไป คือมันเป็นความผิดพลาดแหละทีมพัฒนาคงไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมาง่ายแล้วก็ โหดร้ายกับจิตใจแบบนี้ ซึ่งก็ต้องไปปรับแก้กันในอนาคตต่อไป เกี่ยวกับ Rollback Netcode ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ถนัดเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับ IT อะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าไอ้เจ้า Rollback Netcode เนี่ยมัน ช่วยได้จริงหรือไม่จริงอันนี้ก็จะเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะซึ่งจากที่ผมลองเล่นเนี่ย ผมก็เล่นได้หลายห้องนะบางห้องเนี่ยผมสังเกตดูเขาจะตั้งวงเล็บว่าเป็น JP ก็คือญี่ปุ่น KR ก็คือเกาหลีแล้วก็ EU ก็คือโซนยุโรปซึ่งถ้าผมไปเล่นห้องที่เขาเขียนว่า JP กับ KR เนี่ย มันจะไม่มีอาการแบบว่าหน่วงกระตุกหรือว่า frame rate ตกเลยนะ แต่พอไปเล่น EU เนี่ยอันเนี้ยชัดเจนเลยว่ามันทั้งกระตุกทั้ง frame rate ตกแล้วก็ นั่นแหละคือมันกระตุกมัน lag นั่นแหละแต่ว่าความกระตุกความ lag ความหน่วงในที่เนี้ยมันก็ถ้าเทียบกับเกมอื่นนะที่เคยเล่นเวลาเจอโซน EU เนี่ย มันก็ถือว่าน้อยกว่ามากมากๆเลยแหละคือถ้าเป็นเกมอย่าง Street Fighter เนี่ยไปเจอโซนยุโรปเนี่ยแทบจะเล่นไม่ได้เลยแต่กับเกมเนี้ยคือเล่นได้เล่นรู้เรื่องแต่ว่ามีความหนืดความหน่วงแน่นอนแล้วก็ frame rate ตก แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดที่เรียกว่า teleport กันไป teleport กันมานะ ซึ่งส่วนตัวก็ตอบไม่ได้นะว่าไอ้เจ้า rollback netcode เนี่ยมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ไง แต่ถ้าให้พูดตรงๆคือว่า มันก็ lag ถ้าคุณเจอกับประเทศหรือคนที่อยู่ไกลๆมากๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวช่วง Open Beta ของเกม ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเกมค่อนข้างดีนะและก็ลึกด้วยเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับการทำ combo แล้วก็ setup ออกมาแล้ว แต่ว่าบางคนเขาก็ติว่าเกมใช้ปุ่ม skill เนี่ยใช้แค่กดกดกดแล้วก็เอาชนะกันซึ่งอันเนี้ยผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าเขาเล่นค่อนข้างตื้นเกินไปคือผมไม่ได้เก่งนะผมก็เป็นฝีมือธรรมดาแหละแต่ว่าผม อาศัยดูคนอื่นเล่นเยอะๆแล้วก็เล่นเองเยอะๆแล้วก็มาพยายามวิเคราะห์เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์ดูว่าอะไรคือความจริงกันแน่ โดยส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าเกมลึกแหละเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นช่วงที่คนเนี่ยกำลังงมกันอยู่แต่ว่าคนเก่งๆเนี่ยมีแล้วไอ้พวกที่คิดค้น setup ขึ้นมาเนี่ยผมเห็นและหลายคนแล้ว ที่เขาทำคลิปลงใน Twitter กัน อันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับ เรื่อง Open Beta ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ข่าวที่ออกมาใหม่ก็คือ trailer ตัวใหม่ ใน trailer เนี่ยก็จะมีโผล่มาแวบๆก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Ghost Blade ซึ่งเจ้า Ghost Blade เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงความสำคัญของมันก็คือมันเป็นตัวละคร ที่พัฒนามาจาก สายอาชีพ Slayer เหมือนกับตัวละคร Berserker เพราะฉะนั้นณตอนนี้เท่ากับว่าตัวเกมเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดว่า1ตัวละคร1อาชีพเท่านั้น1ตัวละครมี2อาชีพได้แล้วเพราะฉะนั้นตัวละครอื่นเนี่ย ที่มี คลาสอาชีพออกมาเลยเนี่ยก็อาจจะมีคลาสอาชีพอื่นออกมาซ้ำก็ได้ ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราเดาได้ยากมากๆเลยว่าตัวละครตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวละครจาก สายอาชีพไหนจะเป็นคลาสอะไรเพราะว่าตอนนี้คือมันเปิดกว้างแล้ว แล้วก็ทั้งหมด 60 อาชีพเนี่ยสามารถออกมาได้หมดเลยณตอนนี้ นอกจากนี้เนี่ยทางทีมพัฒนาเนี่ย ใน Official Website เนี่ยก็ได้ระบุว่า เกมก็จะมีกำหนดการนะจะปล่อยให้เล่นในที่นี้คืออาจจะขายแหละหมายถึงขายนั่นแหละในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็ อีกหลายเดือนเลย ก็คือเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ ระหว่างนี้ก็อาจจะเล่น King of Fighter ไปก่อนก็ได้เพราะ King of Fighter น่าจะออกก่อน ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อช่องนี้จะได้เติบโตยิ่งขึ้น community ของเกม Fighting ก็จะได้โตขึ้นแล้วก็มีการพ่วงเกมเก่าไปด้วยนะช่องผมสำหรับ บางช่วงที่ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาเกมเก่าๆมาเล่นแล้วก็ นั่นแหละ ทำเป็นคอนเทนต์ลงไปแก้ขัดไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้แค่นี้แหละครับก็สวัสดีครับ